สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Officail ค่ะ มื้อนี้พามาเลาะตลาดนัดเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง
จื่อได้บ่เนาะ จื่อได้บ่เนาะ
รองเท้าคู่ละ 60 งามจ้ะ
เตรียมไว้ให้อยู่ 2,000 ใบละ มาแจกพี่แจกน้อง
คู่ละ 60 บาท มื้อนี้นัดใหญ่จ้ะพี่น้อง
มีโอกาสไปท่องไปเที่ยวทั้งที่
ตลาดนัดใหญ่
ธานีบ้านเกิดของ
ใหญ่กว่าทุกวัน
มาแวะไปเบิ่งไอ้สีถ้วยใหญ่เด้อ ถ้วยใหญ่เด้อ
อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์ ทางนี้เป็นเสื้อผ้า เดินชมทุกวัน สุขใจเมื่อได้เลาะตลาดนัด ผลไม้ถึกๆ จ้ะพี่น้อง มะไฟหวานโลละ 40 บาท มีลูกชิ้น ไก่ ขนมปังจ้ะพี่น้อง ขนมปัง แพ็คละ 20 บาท อันนี้เป็นถั่วจ้ะ ถั่วกำละ 10 บาท
5 บาท 10 บาทเลยจ้า สลัดก็มีค่ะ
เบิ่งลูกชิ้นไม้ละ 10 เลยจ้ะพี่น้อง ไม้ละ 10 บาท 5 บาท 10 บาท
สลัดก็มีค่ะ
ทางนี้เป็นมะละกอสุก เบิ่งปลาทูจ้ะพี่น้อง 40 บาท สามแพ็ค 100 นะ
ตัวใหญ่นะครับ
ตัวสวยๆ
มี 40 สามแพ็ค 100 นี่
แพ็คละ 25 จ้ะพี่น้อง สี่แพ็ค 100 น้ำพริก น้ำพริกนรกแมงดาจ้ะ แพ็คละ 10 บาท 20 บาท นี่ไก่ทอดจ้ะพี่น้อง แคบหมู เบิ่ง 50 บาท ไก่ทอดชิ้นละ 10 บาทจ้ะพี่น้อง บาร์บีคิวจ้ะพี่น้อง ไม้ละ 10 บาท ขนมเจียบกรอบๆ ถุงละ 20 บาทจ้ะ
เกี๊ยวกุ้ยช่ายค่ะ ขาหมูจ้า
มีแต่แนวตาแซ่บจ้ะพี่น้อง
รีวิวให้หน่อย ออกไปช่วยซื้อหน่อย
มีแต่แนวอร่อย แม่ค้าก็สวย ตลาดใหญ่จ้ะพี่น้องวันนี้ ทุเรียนกิโลละ 150 บาท
ครับ เบิ่งภู เบิ่งภู
ทุเรียนจ้ะพี่น้อง กิหมอนทอง กิโลละ 150
โอ้ย ซื้ออยู่ไอ้บ้าน
หน่วยพอดีๆ เนาะจ้ะเนาะ
600 กว่าแล้ว มันขมมะ มันเป็นหยัง
กิโลละ 150 บาทจ้ะพี่น้อง หมอนทอง
เอาได้ดีบอก
เออ
โล 2
โล 2 ขีด มีขนมจีนจ้ะพี่น้อง มีไก่ทอด
เลือกก่อนเลยครับ เลือกก่อนเลย
แพ็คละ 20 30 มีปลาทอดจ้ะ ปลาอบ ปลาเผา เฟรนช์ฟรายอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้อง ตลาดนัดคนเยอะมากวันนี้
เอ้า ได้หยังเอ้ย อันได้ผัก
เอาหยัง อีหยัง
ก็น้ำพริกก็น้ำแดงเลย
ขากลับ ทางนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองจ้ะพี่น้อง ซอยเดิม <laughs> ย่างกลับมา ทางนี้ 160 บาทจ้ะพี่น้อง ร้านผักสด ผลไม้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Officail ค่ะ